ด้วยก็ได้ เราก็ตกใจ
คนไม่เยอะเท่า
พอได้ พอได้ยินเสียงเอ๊ะเมื่อกี้
เลยค่ะ นี่ไงพี่มิ้วก็ก็ก็ไปเอาพี่รักก็ได้ เอา เอาโทรศัพท์พี่มิ้วเลย
โทรศัพท์
ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมินะคะ มารับน้องๆกลับบ้าน นี่มีคนหนีงานมาด้วยสองคน <laughs> เอ
พี่หน่องไม่มาเหรอคะ
น้ำอะไรน้ำอะไร ไม่อะเดี๋ยว อยากเห็นน้องบีมมากเลยอ่ะ
กระเป๋าเหลืองไงไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว
จะเห็นน้องอะไรนะ
น้องบีมกับบุ๋มบิ๋ม
น้องอะไรนะคะ
น้องบีมกับบุ๋มบิ๋ม
บีมกับบุ๋มบิ๋มนะคะ นั่นไง
นู่นไงนู่นไงนะ
แมสสีเขียว เห็นไหม สวัสดีทุกคนนะคะ
นั่นไงน้องบีมนั่นน่ะ
น้องๆมาถึงไทยกันแล้ว ตะเรนตะเรน เดี๋ยวเอาขนมไปให้วันพุธ วันพุธวันพุธเดี๋ยวเข้าไปให้
ยูสองนิ้วหน่อยกู
เดี๋ยววันพุธเราเข้าไปให้
เนยดูน้องบุ๋มบิ๋ม
เรารออยู่นั่นแหละเดี๋ยวเขา
เห็นยังเห็นยัง
ตอนนี้สาวๆบอกอยากกินครัวซองค่ะ มีคนบอกว่าอย่าโดดลงมานะไม่โดดจ้ะไม่โดด
อยู่นี่
พี่รัศมีแขก็มานะคะวันนี้ มารับน้องๆกลับบ้านนะคะพี่เตยใช่ค่ะนะพี่น้องเตย
เห็นยังเห็นยังเนยเห็นยัง เนยแต่เจ๊อะต้องดูนี่ว่าอยู่กับใครเนย
ยินดีต้อนรับกลับบ้าน รัศมีแขมารับน้องๆนะคะ
เสียงหัวเราะ ไม่อายเขา
นู่นพี่เพียวกับน้องแป้นนะคะสัมภาษณ์อยู่
ดูเลย
มีคนบอกว่าห่วงพระโคกินน้องจังพระโคทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าติดกันหมดแล้วนะคะ
มันขึ้นข้างบนไปแล้ว
แขก็มา กำลังตอนนี้กำลังสัมภาษณ์อยู่นะคะ
โนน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 เพียวเพียว
นี่รัศมีแขกับพิมพิชยาเจอกันแล้ว
เราไม่มีใคร
ใครกลับบ้าน ไม่กลับค่ะ เข้าแคมป์ซ้อมต่อจ้ะพูดผิดขอโทษที นี่ไงบุ๋มบิ๋มกับกับบีมน้องสองคนนี้ค่ะ คือตอนนี้ทุกคนบอกว่าใส่แมสปุ๊บจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใคร
ภาวนาแบบว่าขอให้
ไป มาแล้วค่ะ เดินเดินตามมานะ ผอมมากเลยอ่ะ เธอผอมมากเลย น้ำหนักเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้เรา ทำสำเร็จภารกิจแล้วนะคะ แม่วิลามารับเองเหรอใช่มารับแบบห่างๆลงลงไปหาเขาก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่า เอ่อเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะคะคนเยอะข้างล่างก็เลยแอบมาส่งข้างนอกค่ะ แม่มารับคุณพ่อเหรอใช่ อ่า <laughs> ทุกคนคะเดี๋ยวมาเมาส์กันใหม่นะ ยังไม่มีอะไรเลย พี่กิฟต์ฝากยำน้องๆด้วยนะคะ อ่าทุกคนใส่ใส่แมสค่ะไม่ต้องห่วงนะ ทุกคนใส่แมสนะคะวันนี้ไม่ต้องห่วง หายกันหมดแล้วค่ะทุกคนหายหมดแล้วไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ทุกคนแข็งแรงดีหายหมดแล้วค่ะ จริงๆไม่ได้มารับสาวๆจุดประสงค์คือคิดถึงสามีมารับสาวๆด้วยแหมเห็นความสำคัญของแม่หน่อย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวขอลาไปก่อนน้องๆก็ ตอนนี้น้องๆก็เข้าแคมป์จ้ะเตรียมเตรียมซ้อมวีคสามนะคะไม่ได้ปล่อยกลับบ้านนะทุกคนเข้าแคมป์นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังใหม่จ้าพี่หน่องขับรถนะคะ บ๊ายบาย มีคนบอกว่าระวังคนที่ยังไม่ติดนะ อย่าให้พระโคลงโอเค เดี๋ยวแม่จะหว่านหว่านพืชบอกว่า หว่านพืชล้อมไว้ไม่ให้พระโคมาลงนะทุกคนนะ แม่มาอีกนะโอเค เดี๋ยววันแข่งมาไลฟ์สดดีแม่จะได้คุยกัน พี่ปื้มขับรถพี่ปื้มมาขับรถให้ พี่ปื้มเฝ้ารถ บ๊ายบายพ่อบ๊ายบายหน่อย พี่กิฟเดินระวังด้วยเออเออดูทางก่อนนะทุกคนแม่ท้องอยู่แม่ขอเดินดูทางก่อนเดี๋ยวสะดุดจะแย่ บ๊ายบายนะคะ